จัดเต็มดึงสวนนงนุชพัทยา ร่วมจัดขบวนรถบุปผชาติ ในงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ งานเย็นทั่วโลกมหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวนนงนุชพัทยาได้รับเกียรติจากจังหวัดชลบุรี ให้เข้าจัดทำขบวนรถแห่บุปผชาติ งานมหาสงกรานต์ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณถนนราชดำเนินกลางและท้องสนามหลวง โดยรวบรวมผู้เชี่ยวชาญและนักจัดดอกไม้ฝีมือดีเป็นจำนวนมาก ในการสร้างสรรค์รถบุปผชาติ ซึ่งทางจังหวัดชลบุรีให้แนวความคิดภายใต้ชื่อ นมัสการพระพุทธสิหิงค์คู่บ้าน ร่วมสืบสาน เก้าสิบสอง ปี งานมหาสงกรานต์ชลบุรี ประเพณีของคนเมืองชล การจัดขบวนรถแห่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ของจังหวัดชลบุรีประกอบด้วยสัญลักษณ์คือ นางสงกรานต์มีนามว่า โมโหธรเทวี ทรงพาหุรัดทัดดอกสามหาว อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จนอนลืมเนตร มาเหนือหลังมยุรา ปักษาเป็นพาหนะ ซึ่งปีนี้ตรงกับปีนักษัตร มะโรง จึงออกแบบตัวรถให้เป็นพญานาคราชทั้งเจ็ดตัวเป็นพาหนะเชิญขบวนทางชลมารค พร้อมด้วยตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคล เจ็ดสิบสอง พรรษา ตกแต่งรถประดับประดาด้วยดอกไม้สด วัสดุจากธรรมชาติทั้งคัน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้ขบวนรถแห่บุปผชาติของจังหวัดชลบุรีเคลื่อนเป็นลำดับที่สาม ประกอบด้วยสองขบวนและประดับไฟ แสงสีเสียงอย่างยิ่งใหญ่และสวยงาม นักแสดงประกอบบนรถขบวน ได้แก่ นางสงกรานต์ เทวดาอัญเชิญเครื่องสักการะ นางฟ้าอัญเชิญเครื่องหอม สำหรับพิธีสรงน้ำ พร้อมกันนี้ยังได้จัดชุดการแสดง แสงทองแห่งธรรม แสงธรรมแห่งศรัทธา การแสดงนาฏศิลป์ร่วมสมัยกล่าวถึงเหล่าเทวดานางฟ้านำด้วยพระอินทร์และเทพีศรีมหาโพธิ์มาร่วมกันขับรำแซ่ซ้องสรรเสริญ การเฉลิมฉลองสร้างความประทับใจให้ผู้ที่ได้ชมเป็นอย่างมากมายค่ะ News24 สถานีประชาชน นิราช นันทพล ทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน